ครูก็ได้ติดภาพสัตว์แล้วก็มีศัพท์ภาษาอังกฤษให้นักเรียนได้ดูด้วยนะคะอ่าควรให้นักเรียนออกเสียงภาพภาษาอังกฤษไปด้วยนะคะแล้วก็ อ่านชื่อสัตว์เป็นภาษาไทยนะคะ ค่ะต่อไปนักเรียนแบ่งกลุ่มนะคะแบ่งกลุ่มทำกิจกรรมซึ่งครูจะมีใบงานให้นักเรียนระบายสีภาพสัตว์นะคะซึ่งภาพสัตว์นี้จะมีรูปสัตว์มีคำศัพท์ที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วก็เป็นภาษาไทยให้นักเรียนได้เขียนและอ่านด้วยนะครูก็จะมีภาพทิวทัศน์เพื่อให้นักเรียนนำภาพสัตว์ที่นักเรียนได้ทำสำเร็จแล้วมาติดภาพแยกตามกลุ่มสัตว์แต่ละประเภทนะคะแล้วก็สัตว์แต่ละประเภทนั้นอาศัยอยู่ที่ไหนบ้างนะคะ ค่ะสำหรับตัวนี้เราจะไปเชื่อมโยงในทักษะ วิชา ภาษาไทยในหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง แล้วก็ สองจุดหนึ่ง สามจุดหนึ่ง นะคะสำหรับวิชาคณิตศาสตร์ก็จะบูรณาการในหัวข้อ สองจุดหนึ่ง ซึ่งเราจะให้นักเรียนนั้นนับจำนวนสัตว์ที่นักเรียน ที่นักเรียนแต่ได้นะคะ และนำมาติดนะคะที่นำมาติดนี้นะคะนับจำนวนสัตว์สำหรับวิชาวิทยาศาสตร์นะคะเราจะไปเชื่อมโยงในหัวข้อที่ว่า หนึ่งจุดหนึ่ง กับ หนึ่งจุดสอง เชื่อมโยงพื้นที่อยู่อาศัยของสัตว์นะคะไปเชื่อมโยงไปในวิชาวิทยาศาสตร์ศิลปะก็ได้ทักษะการวาดภาพระบายสีนะคะแล้วก็ไปเชื่อมโยงกับวิชาดนตรีนะคะมีการขับร้องดนตรีทำท่าทางประกอบในหัวข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง และ หนึ่งจุดสอง นะคะปัจจัยสำคัญของเรานั้นอยู่ที่นักเรียนนะคะเราก็ยึดวิทักษะวิชาแกนหลักนะคะซึ่งมีวิชาคณิตศาสตร์วิทยาศาสตร์ภาษาไทยภาษาต่างประเทศแล้วก็ศิลปะนะคะแล้วก็ในกลุ่มทักษะของวัฒนธรรมในเรื่องของการสื่อสารนะคะสารสนเทศและอุปกรณ์นะคะนวัตกรรมวิทยาศาสตร์คณิตศาสตร์ข้อมูลข่าวสารแล้วก็เทคโนโลยีนะคะ ในส่วนของทักษะชีวิต นักเรียนได้มีการวางแผนร่วมกันนะคะฝึกการเป็นผู้นำด้วยนะคะไม่ว่าจะเป็นงานกลุ่มหรืองานเดี่ยวนักเรียนก็สามารถทำด้วยกันได้แล้วก็ฝึกการตัดสินใจมีการตัดสินใจร่วมกันนะคะมีบริหารจัดการในกลุ่มนะคะว่าเราจะทำอย่างไร การเข้าใจผู้อื่นนะคะนักเรียน อันนี้ก็เกิดขึ้นกับนักเรียนการเข้าใจปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นคือมีปฏิสัมพันธ์ในการทำงานร่วมกันนะคะในด้านพหุปัญญานั้น นักเรียนสามารถเคลื่อนไหวร่างกายนะคะได้รู้จักการสังเกตนะคะแล้วก็มีปฏิสัมพันธ์กับผู้อื่นด้วยมีตรรกะในการทางคณิตศาสตร์ในการนับจำนวนสัตว์นะคะแล้วก็สุนทรียภาพด้านดนตรีนาฏศิลป์ด้วยนะคะในส่วนของทักษะประเภทของการเรียนรู้นะคะการปฏิบัติหรือการสัมผัสนักเรียนได้ระบายสีนะคะได้สัมผัสจริงได้อ่านได้ฝึกการอ่านทักษะการอ่านนะคะภาษาและการสื่อสารนี้นักเรียนก็ ใช้ภาษาเป็นแล้วก็สามารถสื่อสารให้เพื่อนๆได้นะคะถ้านักเรียนสามารถ แยกประเภทของสัตว์ได้ แล้วก็สามารถเชื่อมโยงว่าสัตว์แต่ละประเภทนั้นเขาใช้ชีวิตอย่างไรนะคะแบ่งมันเพราะว่าสัตว์นั้นจะมีอยู่สัตว์บกสัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนะคะแล้วสามารถรู้ว่าสัตว์แต่ละประเภทนั้นเขาใช้ชีวิตอยู่ตรงไหนบ้าง สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนักเรียนก็จะนำภาพนั้นมาติดนะคะ ติดว่าสัตว์ประเภทไหนเป็นสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำสัตว์ไหนเป็นสัตว์บก สัตว์น้ำสัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำนักเรียนสามารถเข้าใจแล้วก็ติดภาพได้ถูกต้องนะคะ หลังจากนั้นก็สนทนาสรุปกับเพื่อนๆอีกครั้งนะคะ